สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาชวนทำอันนี้นะ อันนี้พี่ทำเป็นอาหารเช้าของเมื่อวานตอนเช้าเลย เป็นขนมปังที่ไม่ใช้เตาอบใช้แต่กระทะใบเดียว ข้าวโอ๊ตงาดำค่ะ นะ เป็นแบบกลมก็มี เป็นแบบแผ่นก็มี ทำง่ายมากๆเลย ไม่ใช้ไข่ ใช้นม ใช้ข้าวโอ๊ต ใช้งาดำ ใช้แป้ง ปกติเลย ออกมาก็กินได้อเนกประสงค์เลยนะ เป็นแบบ เพื่อสุขภาพและเราควรจะไดเอทกันได้แล้ว เราควรจะลดน้ำหนักกันได้แล้ว เพราะว่าทำแต่ขนมปัง <laughs> ถูกไหม มาทำขนมปังธัญพืชกินกันดีกว่าค่ะ ที่พี่คิดเพราะว่าไม่ไหวละลูกชายพี่อ้วนเอิบมาก หลังจากนี้พี่จะออกขนมปังธัญพืชแบบรัวๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่า เออกรุบกริบขนมกรุบกริบนิดๆหน่อยๆ พวกขนมปังนิ่มเนี่ยพักไว้นิดนึง คือมันอืดมากเลยค่ะ ไม่ไหวละ ดูนะคะ ขนมปังตัวนี้กินได้สารพัดประโยชน์เลยนะ ทำเป็นแซนด์วิชก็ได้ ตอนเช้ากลางวันเย็น เป็นอาหารว่างหรือว่า นี่เป็นแบบแรปก็ได้ เห็นไหมเป็นแบบแรป อันนี้พี่กินกินเป็นอาหารเช้าไง หรือว่าเราจะใส่เป็นไอ้นี่ก็ได้นะ เป็นพวกของคาวใส่ลงไป พวกไก่ย่าง เนื้อทอดอะไรอย่างเงี้ยใส่ลงไป แล้วก็แรปแล้วก็กินได้ค่ะ เป็นอาหารเบาๆ เนาะ ไปดูเลยกันดีกว่า ไปดูกันเลยดีกว่า
เดี๋ยววันนี้เรามาไดเอทกันไหมคะ เพราะว่าขนมปังแบบรัวมากเลย พี่จะให้ลูกชายพี่เขาลดน้ำหนักนะคะ ก็เลยเอออาหารเช้าเนาะ จะทำเป็นตัวขนมปังที่ผสมข้าวโอ๊ต เห็นไหมข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตพี่เหลืออยู่นิดเดียว ประมาณครึ่งแก้ว ข้าวโอ๊ตงาดำค่ะ ก็จะเพิ่มวิตามินลงไปด้วย ตัวข้าวโอ๊ตที่ตุรกีนะคะ ใช้ยี่ห้อนี้ นะ ข้าวโอ๊ตที่ตุรกียี่ห้อไหนก็ได้ แต่ว่าเนื้อเนื้อขนมปังข้าวโอ๊ตเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปก่อนมา ก็คือจะมีข้าวโอ๊ต เดี๋ยวเราจะเอามาบด นี่เอาใครมีแบบบดแล้วก็ได้นะ ครึ่งแก้ว พี่ทำนิดเดียวค่ะ ทำแค่แบบกินตอนเช้า งาจะเป็นงาขาวหรืองาดำก็ได้ ใส่ไปช้อนหนึ่งพอมา แล้วแต่เลยนะ ใครชอบยังไงก็ใส่ไป ช้อนครึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นกัน ตัวนี้ขนมปังก็จะไม่ค่อยขึ้นนะ ขนมปังเนื้อก็จะแน่นๆหน่อย เพราะมันเป็นข้าวโอ๊ตไง ก็คือต้องทำใจ เดี๋ยวเราปั่นกันเลยนะคะ ปั่น ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ คือวันนี้เราไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะ เรื่องการชั่งตวงอะ เพราะว่ามันก็คือขนมปังปกติอะ
นมค่ะ พี่ใช้นมอุ่นนะคะ หนึ่งแก้ว ก็คือทำให้ลูกกินน่ะ พี่ก็คิดว่าเออเขาควรจะได้รับแคลเซียมเข้าไปด้วย แต่ว่าถ้าใครแพ้นมหรืออะไรเงี้ย ใช้น้ำเปล่าได้นะคะ น้ำอุ่น แล้วพี่ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่เลยใครอยากใส่เท่าไหร่นะ หนึ่งช้อนโต๊ะ
ใส่ยีสต์ผง พี่ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะ เห็นไหมคะ ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คน อย่างที่บอกนะคะ ใครจะรอให้ยีสต์เขาขึ้นฟูก่อนก็ได้นะ รอสักห้านาที แต่พี่ขออนุญาตทำเลย มันพืชค่ะ ใส่น้ำพืชไปหน่อย เผื่อข้างในเขาจะแบบฟูขึ้น สองช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ คน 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 คราวนี้เราจะใส่ตัวข้าวโอ๊ตนะคะ ข้าวโอ๊ตกับงาดำที่เรา บดลงไปแล้ว ใส่เกลือค่ะ เกลือ เดี๋ยวพี่ไปเอาเกลือมาก่อน เกลือไปหนึ่งช้อนชา แล้วเดี๋ยวเรามาใส่แป้ง พี่ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดานะคะ ใครจะใช้แป้งขนมปังทำก็ได้ หรือว่าใครจะใช้แป้งโฮลวีตทำก็ได้ ก็คือแป้งมันไม่ค่อยขึ้นอยู่แล้วแหละ ใส่ไปหนึ่ง หนึ่งถ้วยตวงหนึ่งแก้วแล้วนะ ก็คือใส่ไปก่อนหนึ่ง แล้วคนดูก่อน ตัวนี้จะง่าย คือจริงๆไม่ต้องตวงแป้งก็ได้นะ นวดแค่แป้งไม่ติดมือก็พอ เข้าใจใช่ไหม เห็นไหมดูสีดิ งาพี่มันก็ยังไม่ค่อยละละ ยังไม่ค่อยแบบโดนบดมาก ค่อยๆใส่แป้ง วันนี้เราไม่อบนะคะ เราจะทำกับกระทะ เป็นขนมปังแบบขนมปังทำจากกระทะ ข้าวโอ๊ตงาดำ ไม่หอมงานะ เดี๋ยวจะลองนวดดู ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ สองแก้ว มันยังไม่ได้ค่ะ มันยังหนึบอยู่ เดี๋ยวเติมอีกหน่อย คราวนี้เติมเป็นแบบช้อนโต๊ะแล้วนะ เนี่ยหนึ่งแล้วนะคะ น่าจะอีกแค่สอง ตักไปเลยค่ะ ตักไปเลยไม่ต้องกลัวเพราะว่า เออเราดูแป้งเอา เดี๋ยวเราดูแป้งเอา ใครจะแบบ แป้งมากกว่าพี่หรือแป้งน้อยกว่าพี่ได้ทั้งนั้น เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะนวดให้ดู อย่าเอามานวดที่เคาน์เตอร์แล้วกัน พี่ไม่ถนัด เอามานวดที่เคาน์เตอร์แบบนี้ ได้แล้ว คือ ไม่จำเป็นต้องตวงแป้งก็ได้ค่ะ เอาแบบให้เขาไม่ติดมือพอแป้งเนี่ยเติมไปเลย เอาให้ไม่ติดมือเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นขนมปังแบบ ยังไงมันก็ไม่ค่อยขึ้นฟูอยู่แล้วล่ะเนื้อมันจะแน่น เนี่ยให้แม่แบบไม่ติดมือไม่ติดเคาน์เตอร์พอแต่อย่าแข็งมากนะ คือมันจะแบบ ไม่นิ่มมากจะเป็นแบบกลางๆ เท่านี้เองค่ะ เสร็จแล้ว นวดหน่อยนึงให้แบบ ให้แป้งกับพวกข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้ากัน เป็นขนมปังธัญพืชค่ะวันนี้ นี่เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม นวดสักนาทีสองนาทีเสร็จแล้วจริงๆ เราก็พักแป้ง เห็นไหม แต่พี่ไม่อยากให้เขาติดอ่ะ เนี่ยพี่ก็จะ เอาน้ำมัน ทา ทาอ่างหน่อยค่ะ น้ำมันทาอ่างนิดนึง แล้วก็เอามาแตะๆที่ตัวเขาหน่อย เดี๋ยวเราพักแป้งไว้นะคะ หาอะไรคลุม พักแป้งไว้จนเขาประมาณ สี่สิบห้า นาทีอะค่ะ ถึง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวมาดูกัน
หลังจากที่เราพักแป้งเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้คือพี่ลืมเลยอะพี่พักประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะ เขาถึงจะขึ้นขนาดเนี้ย ก็คือนี่เห็นไหมขึ้นในระดับเดียวค่ะ แต่ว่าไม่ขึ้นเยอะ เพราะว่าถ้าเราผสมธัญพืชลงไป พวกแป้งข้าวโอ๊ตลงไปจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอามาแบ่งกันค่ะ เห็นไหมถ้าเราทาน้ำมันเขาจะไม่ติด เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่ทาน้ำมันลงไป แล้วแผ่ค่ะ เอามาแผ่นะ แล้วก็เอาลูกกลิ้งนะคะ กลิ้ง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัดกัน ให้ความหนาเขาเนี่ยประมาณครึ่งเซน คือใครอยากจะหนากว่านี้ก็ได้ ก็คือตัว เอ่อ ตัวขนมปังตัวเนี้ย เขาก็จะพองหนาขึ้นกว่านี้อีก เข้าใจใช่ไหม แต่พี่อยากจะทำให้มันเป็นแผ่นเล็กๆ เห็นไหมของพี่หนาแค่ครึ่งเซน แล้วก็หาอะไรกลมๆเนี่ยค่ะมาตัด พี่ใช้แก้วน้ำ อยากได้วงขนาดไหนนะคะ แก้วน้ำเนี่ยเอาไปจุ่มแป้งก่อนนิดนึงเขาจะได้ไม่ติด เห็นไหมอยากได้วงขนาดไหน ก็ตัดขนาดนั้น อ่ะ ใครไม่มีที่ตัดแบบพี่นะ เนี่ยมันจะเป็นที่ตัดกลมๆแบบเนี้ย ก็ใช้แก้วน้ำธรรมดา คือพี่ใช้แก้วน้ำให้ดูเนี่ย เพราะว่าเราสามารถใช้ของที่มีในบ้านได้ บางครั้งพี่ก็ไม่ใช้ที่ตัดหรอก พี่ก็ใช้แก้วน้ำ ได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยเราก็ตัดไปเรื่อยๆ จนหมด ถูกไหม แต่คราวเนี้ย ไอ้แป้งที่เหลือเนี่ย เอามานวด พี่จะทำเป็นแบนๆ เพราะว่าบางครั้งที่บ้านพี่เขาชอบกินแบบแรปไง เออ เห็นไหม พี่ก็เอามาทำเนี่ยค่ะ รีดเป็นแผ่นแบนๆเลยก็ได้ คือก่อนพักแป้งรีดก่อนก็ได้ หรือเราจะพักแป้งก่อนแล้วค่อยรีดก็ได้ เข้าใจใช่ไหม คราวนี้พี่จะพักแป้งอีกทีนะ ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่าเลย ก็ประมาณ เนี่ยประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงอะ เห็นไหมคะ เขาเริ่มขึ้น แต่เขาจะขึ้นไม่เยอะหรอก พี่บอกเราว่าอะไรที่ผสมธัญพืชหรือผสมพวกโฮลวีตอะ เขาจะขึ้นไม่ค่อยเยอะ เราเอาไปนาบกับกระทะเลยค่ะ กระทะเนี่ยพี่ตั้งไฟกลางไว้ วางลงไปเลย เสร็จแล้วหาฝาปิด สักแป๊บนึงค่ะ สักประมาณ สามสิบ วิน่ะ แล้วก็ดูนะ คือเขาจะพองแล้วเห็นไหม เขาจะมีพอง แล้วก็กลับ ยังไม่จำเป็นต้องให้ก้นเขาเหลืองนะคะ คือนิดๆก็พอ แล้วเราก็กลับเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปกลับมา เนี่ยพี่ก็กลับมันเห็นไหมเสร็จแล้วพี่ก็เอาฝาปิดอีกรอบ คือใครจะเอาฝาปิดหรือไม่ปิดไม่ปิดก็ได้ แต่ตัวพี่อ่ะนิยมเอาฝาปิด เออ มันก็สุกเหมือนกัน เห็นไหมพอผ่านไปสักประมาณสามสิบวิอย่างเงี้ยสามสิบวินาทีนะคะ กลับ นี่เหลืองแล้วเห็นไหมพี่ก็จะกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ สองสาม รอบ คือไม่ต้องกลัวนะ ข้างในเขาสุก นี่เรื่องจริงข้างในเขาสุก ทำไมบางคนทำแล้วข้างในไม่สุกรู้ไหม เพราะน้องไม่พักแป้งไง ถ้าไม่พักแป้งนะคะ คือข้างในเขาเนี่ยยังเขาเรียกว่าอะไร ยังพองไม่เต็มที่อ่ะ แล้วก็เอามานาบกับกระทะเลยอ่ะ มันไม่ได้ มันจะทำให้ข้างในเขาเนี่ย เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนแป้งไม่สุก แต่อันนี้มันสุกแล้วเห็นไหม พี่เอาขึ้นเลย ไม่นานค่ะ ไม่นานแป๊บเดียวเอง คือเราสามารถดูได้เลยว่า เออเขาสุกทั้งสองด้านนะ เนี่ยสีเกรียมเป็นที่พอใจ แล้วตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวที่กลมๆเนี่ยพี่พักแป้งไว้ เราก็เอามารีด คืออย่างที่บอก รีดก่อนแล้วพักแป้งก็ได้ หรือพักแป้งก่อนแล้วรีดก็ได้ เหมือนกัน เป็นแผ่นบางๆค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ บางครั้งพี่ก็มารีดแป้งระหว่างที่พี่รอขนมปังสุก เห็นไหมเป็นแผ่นเล็กๆ พกพาสะดวกค่ะ ใส่กระเป๋าไปกินที่ทำงานได้เลย มันอิ่มแบบเบาๆนะ แต่อิ่มจริง เพราะมันเป็นธัญพืช ข้างในมันเป็นข้าวโอ๊ต มันอร่อย แล้วดูแผ่นกลมๆนะคะ ที่เรารีดไว้เห็นมาที่จะเป็นแบบแรปอะ เอามาหน้าเหมือนกันค่ะ เนี่ย แล้วก็กลับไปกลับมา คือยังไม่ต้องรอให้ข้างหลังเขาเหลืองก็ได้ เข้าใจใช่ไหม คือสักประมาณสิบวินาที แล้วน้องก็กลับเลย แล้วก็กลับไปกลับมาแบบนี้ นี่เขาก็เริ่มพองเห็นมา เขาจะเริ่มพองแล้วก็กลับค่ะ คือตัวเนี้ย มันจะให้เหลืองเลยแบบ แบบเตาอบเลยไม่ได้ ก็คือเหลืองพอประมาณเนี่ย พอเขาพองสองด้าน เหลืองนิดๆหน่อยๆก็เอาขึ้นได้เลย แล้วก็ถ้าใครอยากให้เขานุ่มนะ ก็ทาเนย เนี่ยทาเนยข้างบนค่ะ แล้วก็เอาขึ้นเลย แล้วก็จะได้ขนมปังนุ่ม เสร็จแล้วค่ะ อาหารเช้าของเรา ดูนะ เดี๋ยวพี่ผ่าให้ดู อันนี้ยังร้อนอยู่นะ แต่พี่ต้องผ่าแล้วแหละ เพราะว่าเขารอกินกันอยู่ ข้างในสุกค่ะ พี่ขอการันตี แล้วให้เป็นไง ยังร้อนๆอยู่เลย พี่ไม่ค่อยชอบตัดขนมปังตอนร้อนๆนะ เพราะมันจะเป็นขุย ใส่ผักใบเขียวได้ คือทำเป็นแซนด์วิชได้ ตัวนี้พี่ทำให้ลูกชาย เห็นไหมคะ เราจะใส่อะไรลงไปก็ได้ หรือว่าเราจะใส่แค่มะเขือเทศก็ได้นะ แล้วก็โรยน้ำมันมะกอก แล้วก็โรยเกลือ อร่อยนะคะ เห็นไหม ตัวนี้ พี่บอกเลยมันเป็นแบบอเนกประสงค์ และเป็นแบบแรป ดูแบบแรปนะ เรามากินอาหารเช้าแบบเบาๆกันบ้างดีกว่าเนาะ ทำแบบชีสยืด ขนมที่มันแบบหนักนมหนักเนย หนักแป้งอะไรอย่างเงี้ย พักไว้ก่อนดีกว่า อันนี้เป็นแบบแรปค่ะ ใครจะใส่เป็นพวกไก่ย่างเนื้อย่างอะไรก็แล้วแต่เลยนะ หรือใครจะแบบ ใส่อะโวคาโดโรยน้ำมันมะกอกได้หมด อันนี้พี่ใส่ชีส อันนี้ของสามีพี่ มาเสร็จละ ได้ทั้งสองแบบสองสไตล์ เห็นไหมคะ ใส่มะเขือเทศอย่างเดียวก็อร่อยนะ ดูนะ เออ หรือว่าจะทำเป็นแซนด์วิช หรือว่าใครจะพกไปที่ทำงาน คือเอาไส้แยกไว้ต่างหากอะ ใส่ที่หลังได้ ก็คือพกแต่ขนมปังไป เอาผักใส่กล่องไว้ นะ แล้วก็เอาไปกินคู่กันได้หมด อันนี้ของพี่ พอแล้วค่ะ ของพี่แค่นี้พอเช้าๆ เห็นไหม เบาๆ แต่อิ่มนะ เดี๋ยวกัดให้ดู อร่อยเวอร์ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะ มันเป็นอาหารเช้าที่ พี่ขอ เขาเรียกว่าอะไรอะ พี่ขอแนะนำ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ